ประโยคในด้านภาษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ คำว่าเงื่อนไขก็คือ การบังคับสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กระทำหมายถึงว่าการน้อมนำปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยกับเงื่อนไขที่ถูกวางเอาไว้ เช่นบุคคลหนึ่งได้วางเงื่อนไขในเรื่องเรื่องหนึ่ง และเขาจะต้องอะไรปฏิบัติตามเงื่อนไขที่วางเอาไว้ที่ถูกวางเอาไว้ วะชะรอตออะลัยฮิอัมรอนหรือวางเงื่อนไขให้บุคคลหนึ่ง ได้น้อมนำปฏิบัติเป็นไปตามเงื่อนไขที่ถูกวางเอาไว้ เป็นการบังคับบุคคลอื่น ให้กระทำตามเงื่อนไขนั้น นี่คือประโยคความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ ความหมายเหล่านี้เนี่ยอยู่ในหนังสือตำราของบรรดานักวิชาการที่สันทัดในเรื่องของภาษาอาหรับนั่นก็คืออัลกอมูสอันมุฮีตของท่านไฟรูสอันอาบาดีหน้าที่869และหนังสือมุอญัมอันวะซีดของบรรดานักวิชาการที่รวบรวม หน้าที่478ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่เราบอกว่าอัชชูรูต หมายถึงอะไรชูรูตลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เงื่อนไขของคำปฏิญาณตน หมายถึงอะไร เราจะพูดในประเด็นนี้เนี่ยในแง่ใดบ้าง นั่นก็คือยูรอดบิชูรูติลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันอูมูรุลลติยะญิบุอะลัลอินซานิไอ ยันซะมะฮะ ฮัตตายุฮักกิกะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เอามาลาตะซิฮุชะฮาดะตุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อิลลาบิวุญูดิฮาวะยะญิบุอิจติมาอุฮา บรรดานักวิชาการเมื่อเวลาพูดว่าเงื่อนไขของคำปฏิญาณตนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเรื่องต่างๆมากมายที่มนุษย์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเคร่งครัด ในการปฏิบัติเพื่อที่จะให้สิทธิ แด่ถ้อยคำที่สูงส่งที่สุดถือเป็นประตูในการเปิดสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือคำปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเหล่านั้นแสดงว่าเขานั้นไม่ได้ ให้สิทธิ์แก่ถ้อยคำปฏิญาณตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออีกความหมายหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการปฏิญาณตนของบุคคลหนึ่งบุคคลใดจะไม่ถูกต้อง เว้นแต่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่อยู่ในหลักการศาสนา และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติทั้งหมด ตามเงื่อนไขที่อยู่ในหลักการศาสนา จะเลือกปฏิบัติก็ไม่ได้ นี่คือเงื่อนไขพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นเงื่อนไขของคำว่า